จำได้ไหม ชาช่า อัลเทอร์เมท นางเอกลูกครึ่งดังมากล่าสุดบินกลับไทยพร้อมลูกๆ สำหรับแฟนๆ ภาพยนตร์และละครยุค เก้าสิบ ถ้าเอ่ยชื่อของชาช่า อัลเทอร์เมท นางเอกสาวลูกครึ่งไทย อังกฤษหลายคนก็น่าจะจำหน้าตากันได้ดีและตอนนี้ชาช่า ซึ่งหลังจากหันหลังให้วงการบันเทิงชาช่า ก็ไปใช้ชีวิตถาวรอยู่ที่อเมริกาปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี และก็เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วด้วย แต่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปชื่อของชาช่า อัลเทอร์เมท ก็ยังเป็นนางเอกลูกครึ่งในดวงใจของใครหลายๆ คนแถมยังเค้าโครงความสวยเหมือนเดิมด้วยทั้งหน้าตารูปร่างทรงผม โดยล่าสุดจะเรียกว่าเป็นข่าวดีก็ได้เพราะว่าชาช่าเพิ่งจะได้บินกลับมาที่เมืองไทยพร้อมกับลูกๆ และชาช่าก็เพิ่งจะโพสต์รูปเล่นน้ำในสระว่ายน้ำลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า Pool time at my friend's house Bangkok is หนึ่งศูนย์แปด F และใต้รูปก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามว่า ชามาอยู่กี่วันคะเที่ยวที่ไหนบ้างคะชาช่าก็ได้ตอบกลับด้วยว่า เที่ยวในกรุงเทพและเที่ยวพัทยาค่ะ